แล้วก็ปล่อยเขาไปเลย แล้วเขาก็จะได้หนีได้ นะคะ งูยังฉลาดเลยค่ะ ทางมะพร้าวไม่มีพิษนะคะ ในสิบห้าชนิด จะมีพิษแค่สองชนิดคืองูจงอางกับหางแฮมการนะคะ อันนี้ก็ หนึ่งในที่ติดพรบนะคะ ในสิบห้าชนิดงูทางมะพร้าว ติดหนึบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ เราเจอกันบ่อยไหมคะ ในจังหวัดปทุมธานี ที่ปรึกษาเจอบ่อย